สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ว่าจะพาทุกคนมาทำ เค้ก ฟักทองอะ <laughs> เค้กฟักทองนึกชื่ออยู่นะ เค้กฟักทอง เพราะวันนี้วันฮาโลวีนเนาะ โอก็เลยอยากจะลองทำเค้กฟักทองโอ มีฟักทองที่ปลูกไว้ในสวนนะคะ ปลูกไว้ในสวนแล้วโอก็เลยเก็บมาเรียบร้อยตั้งนานแล้วอะก็ทิ้งไว้ เพราะว่า วันนี้ก็นึ่งเรียบร้อยแล้วว่าจะลองทำเค้กฟักทองดูค่ะ
Mama.
ตัวยุ่งมายุ่งด้วย เดี๋ยววันนี้ว่าจะลองทำดูนะคะ ว่าเค้กฟักทองจะได้เรื่องไหม มาลองทำเค้กฟักทองนี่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 ไม่เอา
Wieso nicht?
Das ist nicht für dich มันไม่ได้น้ำตาล
Ich will auch mal.
จะช่วยแม่ทำใช่ไหมช่วยแม่ทำเดี๋ยวนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งตรงนี้แล้วนั่งดูได้
Ich will auch mal.
จะทำด้วยเหรอ งั้นเดี๋ยวมาทำด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาไข่แดงค่ะใช้ไข่แดง5ใบเนาะมันแตก <laughs> ไปใบหนึ่ง ไม่เป็นไร ไข่แดง5ใบค่ะ แล้วก็ ไม่ใช่มืออาชีพเลยทำไข่แตก ใช้ไข่แดง5ใบแล้วก็น้ำตาลค่ะ น้ำตาลทรายโอใช้น้ำตาลทราย125กรัมนะคะ เทใส่ลงไป ทีละ ครึ่งค่ะ นะแล้วก็ใช้ตะกร้อมือค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีนะคะ คนๆตอนแรกก่อน คนๆให้มันเข้ากันนะ แล้วก็เทผสมลงไปอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ก็ ตีค่ะ คนค่ะ คนให้น้ำตาล กับไข่ให้มันละลาย คนให้น้ำตาลละลายเนาะ ตีไปค่ะ ตีคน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 จนน้ำตาลกับไข่ ละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
Das Blaue?
ค่ะ นี่ก็ตีตีไปจนมันเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ
Machst du das?
ค่ะ ก็ตีน้ำตาลกับไข่จนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำมันพืชค่ะ
Au,
น้ำมันพืช 175 กรัมเนาะ
yeah, work, yes,
ก็เอาลงไปตีค่ะ
yeah, Uncle Patrick.
ตีน้ำมันพืชกับไข่ให้เข้ากันนะคะ
Yes, and let him Irish Prophets others and alles was er mit alles wird.
เก่งมากเลยทุกคนช่วยแม่ด้วยนะ เก่งมาก แล้วเพอคนน้ำตาลแล้วก็น้ำมันพืช แล้วก็ไข่เข้ากันดีแล้วนะคะ
Mama,
ก็ใส่นมลง ไปค่ะ
und jetzt,
ยา
Mama,
นม
Milch zuerst jetzt, Mama, Milch.
ยา นม200 กรัมนะคะ ใส่ลงไปเลย คนมาคนมาคน ใส่ลงไปค่ะ
Darf ich?
แล้วก็โอ้มันคนไปเลยเรื่อยๆเลย แล้วก็ ผงวานิลาค่ะ
Schönes blaues Kuchen. Das ist gut.
อย่าใส่ผงวานิลาลงไปแล้วก็คนเนี่ย คนเลยค่ะคนให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้ว เราก็ใส่เนี่ยค่ะฟักทองนะคะนี่ตัวเอกของเรื่องก็คือฟักทองอ่ะฟักทองไป200กรัมนะคะ
Pepperoni auch?
ผมก็บดไว้บดไม่ต้องละเอียดมากค่ะบดให้มันหยาบๆ
Müssen wir noch mehr haben?
ใส่ลงไปแล้วก็คนเลยค่ะ ให้มันคนเร็วคนเรื่อยๆเห็นไหมดูดิแม่คนหน่อยแม่คนหน่อย
Mama, ich mach das.
อ่ะคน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  พอคนจนมัน ฟักทองมันเข้า
Mama, was brauchen wir denn?
กับ
Mach das da rein.
เรียบร้อยเข้ากันดีนะคะก็ใส่ แป้งอ่ะแป้งนี้ก็มีแป้งอเนกประสงค์นะคะก็
Ich habe doch gesagt, du machst einen blauen Kuchen.
แป้งนี่ 200กรัมแล้วก็ผงฟู2ช้อนชาแล้วก็เบกกิ้งโซดา1ช้อนชาค่ะ
Ja.
ร่อนแล้วนะคะร่อนสองรอบแล้วก็จะใส่ทีละครึ่งอ่ะ ใส่ไปทีละครึ่งเนาะ ใส่ไปทีละครึ่ง แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้า กัน
Ja, mach ich schon.
โอ้โอ้ดีๆลูก ดีๆจะออกมาได้เรื่องไหมเนี่ยผู้ช่วยนะฮะ ผู้ช่วยนะฮะเอาดีๆนี่ดีๆเดี๋ยวหล่นเอาแม่ช่วยคนอีกทีไหม
Nein, ich mach das schon.
คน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  แล้วก็ใส่อีกครึ่งหนึ่งเลยค่ะใส่หมดเลยเนาะแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่แป้งที่เหลือครึ่งหนึ่งนะคะก็ใส่ลงไปแล้วก็คนค่ะ
So, ich jetzt.
คน คนคนคน คน
<laughs> Gleich wird es in den Backofen, hast du gesagt.
เนี่ย
So?
แม่ดูที เนี่ยค่ะก็คนนะคะคนให้เข้ากันเนาะ
Darf ich? Darf ich? Darf ich?
เนี่ย
Darf ich? Das aussieht wie eine Kartoffel.
เนี่ย
Aber ich will mal einen blaues Kuchen machen.
Das ist gelb, das ist สีเหลืองสีเหลืองฟักทองสีเหลืองลูก
Aber
โอ้ย
ich
พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะก็พักไว้อย่างเงี้ยค่ะ
Mama, ich. Ja!
ส่วนนี้เราก็จะมาตีไข่ขาวนะคะ เราจะตีในนี้ดีหรือว่าตีในนี้ดีอะ ตีนี้แล้วกันอะตีใส่นี้ ตีไข่ขาวอ่ะแล้วก็ บีบน้ำมะนาวลงไปนิดนึงนะคะน้ำเลมอนหรือว่าใครมีมะนาวลูกสีเขียวก็ใส่ไปได้ค่ะ บีบไปนิดนึง แล้วก็ตีเลยค่ะ ค่ะตีจนไข่ขาว ตีจนไข่ขาว เนี่ยค่ะตีไข่ขาวจนให้มันขึ้นยอดนะคะแล้วก็เอามาใส่กับเนื้อเค้กที่เราพักไว้เมื่อกี้เนี่ยค่ะเมื่อกี้โอไม่ได้ให้ดูเพราะว่าอะไรรู้ไหมต้นบุญกวนมากเลยอะยุ่งมากเลย ไม่ปล่อยให้แม่ได้ทำแบบสงบสงบเลยแล้วก็ เทไข่ขาวที่เราตีเนี่ยค่ะใส่ไปทีละครึ่งเนาะ ใส่ไปทีละครึ่งนะคะ ก็คน ให้เข้ากันค่ะ ให้เข้ากันนะคะ ค่อยๆคนเนาะ โอก็ไม่ใช่มืออาชีพนะเพิ่งจะมาทำเค้กเป็นตอนที่อยู่ ที่เนี่ยค่ะมาทำเป็นตอนที่แบบว่าต้นบุญเกิดนี่ด้วย ก่อนไม่เคยทำเลย ส่วนมากย่าจะทำให้ แล้วก็ใส่ไปอีกค่ะใส่ไปทีละครึ่งเนาะ แล้วก็คนนะ คนให้เข้ากันต้นบุญง่วงนอนเหรอลูก เดี๋ยวแม่ไปเล่นด้วยแม่ใกล้เสร็จแล้ว ค่อยๆคนนะคะอย่ารีบค่ะใจเย็นๆ แต่วันนี้โอแบบว่าโอรีบเลยอะเพราะว่าต้นบุญยุ่งมากค่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็เทใส่ไปหมดเลย
Boop, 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 boop.
หมดเลยค่ะก็ค่อยๆคนเนาะ
Money, money, money. Money, money, mouse. Many bunny mouse. Many, many mouse.
มันจะ ขึ้นฟูมากเลยค่ะแป้ง
Many, many mouse. Many,
แล้วก็ไข่ขาวค่ะ
many many mouse.
คน เยอะเนาะมันจะฟูเกินไป
Many, many mouse.
ต้อง พยายามให้มัน
Many, many mouse.
เข้ากันนะคะ แต่ถ้าคนเยอะมันจะฟูใช่ไหม ผมก็แบบว่า คือต้น บุญยุ่งอะ
Me, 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 me.
พยายามจะรีบทำให้มันเสร็จ
So. Ay! Ouch!
แล้วก็วอร์มเตาไว้นะคะ วอร์มเตาไว้ที่170อ่ะ พอแล้วมั้ง มันจะขึ้นฟูเกินไปละ เดี๋ยวมันจะแน่นแน่ๆเลย
Yes, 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 yes,
แล้วก็โอจะ
yes, yes, yes.
เนี่ยค่ะแป้นพิมพ์แป้นพิมพ์เนาะโอก็จะใส่น้ำมันลงไปนิดนึง เพื่อไม่ให้มันติดเนาะ
Kille, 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 kille.
น้ำมันน้อยไป
Kommt in Dammhausen und ich kann nicht mehr.
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดเนาะ ก็จะทาน้ำมันให้มันรอบๆค่ะ รอบๆนี้
Bam. Bam.
เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เทเนื้อเค้กเราเนาะลงในแป้นพิมพ์เลยไหมแป้นพิมพ์เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เทลงไปเนาะก็จะใช้นิ้วปาดนะคะ เพราะว่ามือเขาล้างแล้วเนาะ
Oh, jetzt nehme ich jetzt kein Mama, du bist fast fertig.
ผมก็จะพยายามเขย่าให้หน้ามัน
Mama.
เข้ากันเนาะให้มันเรียบๆมีฟองนิดมีฟองก่อน แล้วก็เอาเข้าไปอบนะคะ ที่160องศา ไฟพัดลมนะคะ ประมาณสัก 30-35 นาทีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ เนี่ยค่ะโอก็เอาเข้าไปอบไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะอีก35นาทีมาดูกันนะคะ30-35นาทีค่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจะสุกไหม Jakob, you have to be. Also.